ดวงความรักในช่วงเดือนมีนาคมปี 2564 ของชาวราศีพิจิก ซึ่งก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม คนโสดสนิท คนที่คุณรอคอย คนรักเก่า เขาจะกลับมาเพื่อขอให้คุณรอต่อไป แต่เป็นการรออย่างมีความหวัง คนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ เขาอาจจะเดินจากคุณไปก่อน แต่เขาให้คำมั่นสัญญาว่าเขาจะกลับมา แล้วจะกลับมาทำให้มันดีที่สุด ส่วนคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คุณอาจจะกำลังอยู่ในทาง แยกระหว่างจะไปต่อหรือว่าจะพอแล้วดี แต่เขาจะมาขอร้องเพื่อที่จะให้คุณไปต่อ เขาขอโอกาสให้คุณรอ เขาจะทำให้มันดีขึ้น ความรักในช่วงนี้ต้องอดทนหน่อย แต่ถ้าคุณอดทนนะคะ คุณจะเห็นว่าท้ายที่สุดแล้วเมื่อวันที่ฝนจาง คุณก็จะเห็นถึงความสว่างไสวค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายแบบเต็มๆ เรามาฟังข้อมูลสำคัญกันก่อนค่ะ
คลิปนี้เป็นดวงความรักพลังบวกทำไว้ให้กับคนที่หมดหวังสิ้นกำลังใจในเรื่องของความรัก เราจะมาเติมใจให้แก่กันค่ะ แต่ถึงจะเป็นพลังบวกยังไง ก็ต้องอิงอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงด้วยนะคะ นั่นคือคุณต้องทราบก่อนว่าคุณเป็นคนมีคู่ หรือว่าคนที่คุณคบคุณคุยอยู่เนี่ยเป็นคู่กับคุณได้เช็คได้โดยการดูดวงส่วนตัวกับเกดหรือว่ากับหมอดูท่านใดก็ได้นะคะ ถ้าดวงของคุณมีคู่ หรือคนที่คุณคบคุณคุยอยู่เป็นคู่ของคุณ แต่มันอาจจะมีวิบากกรรมอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ไม่เจอคู่สักที หรือเจอแล้วก็ลงเอยไม่ได้สักที ตรงนี้เรามาดูคลิปนี้กันค่ะ เพื่อที่คุณจะได้มีแรง มีพลังที่ต่อสู้กับอุปสรรคต่อไป แต่ถ้าดวงของคุณเป็นคนไม่มีคู่ หรือคนนี้ไม่ใช่คู่ของคุณนะคะ การดูคลิปนี้ก็อาจจะเป็นการให้ความหวังแบบลมๆแล้งๆก็ได้นะคะ คลิปนี้จะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 เซตก็คือ คนโสดสนิท คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ตรงนี้จะแต่งงานแล้วก็ได้ หรือจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้ค่ะ คลิปนี้อิงจากราศีเป็นหลัก แต่ถ้าคุณต้องการดูจากลัคนาก็ดูได้ค่ะ ท่านที่ต้องการหาลัคนาด้วยตนเอง เกดได้ทำวิธีการหาลัคนาเอาไว้ให้ดู เป็นตัวอย่างแล้ว เป็นลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้ รบกวนเลื่อนไปใต้คลิปนะคะ จะเจอคำว่า Show More คลิกตรงนั้น เสร็จแล้วคุณก็จะเจอหน้านี้ ลิงก์การหาลัคนาด้วยตนเองอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาเกิด คุณก็จะไม่สามารถหาลัคนาได้ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูจากราศีก็ได้ค่ะ สำหรับท่านที่ทราบทั้งลัคนาและราศี แนะนำให้ดูทั้ง2คลิปประกอบกันไปเลย จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วน แต่จะครบถ้วนยังไงก็จะไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเป็นเรื่องของคุณเลย แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู รายละเอียดแปะเอาไว้ให้อยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn เข้าไปหาอ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของ Facebook ก็แปะเอาไว้ให้อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วถ้าสนใจก็ค่อยทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันนะคะ ลิงก์ของไลน์ก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรงนี้ค่ะ ส่วนท่านที่สนใจอยากซื้อนิยายนะคะ เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วย นิยายของเกดหาซื้อได้ที่ตรงลิงก์นี้เลยค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะ ถ้าคุณสนใจดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
มาเริ่มกันที่คนโสดสนิทกันเลยนะคะ ว่าจะมีความรักเข้ามาทักทายบ้างไหม เป็นเรื่องของคนที่มีคนรักเก่าค่ะ ภาพของคนรักเก่ายังยืดเยื้อ ไม่ว่าจะเก่านานมากน้อยแค่ไหนนะคะ มีโอกาสที่คนคนนี้ที่คุณยังติดอยู่ในหัวใจเนี่ย เขาจะกลับมา เป็นภาพของการกลับมาที่เหมือนกับการมาขอคำมั่นสัญญา มาให้คำมั่นสัญญา ขอโทษทีไม่ใช่มาขอมาให้คำมั่นสัญญานะคะ เขาบอกว่าเขากำลังพยายามอยู่ เป็นไพ่ของนักสู้ เขามีปัญหาเยอะค่ะในตอนนี้นะ มันไม่สามารถที่เขาจะมาลงเอย หรือว่าจะมาสานสัมพันธ์อะไรกับคุณได้ แต่ปัญหาอะไรนั้นเนี่ยมันก็แล้วแต่ต่างคนต่างคู่ แล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนว่าคุณและคนคนนั้นไปเจอกับปัญหาอะไรนะคะ แต่ตอนนี้เขายังไม่สามารถหรอกค่ะที่จะมาสานสัมพันธ์กับคุณได้ แต่เขาก็จะขอให้คุณรอ เขามาให้ความหวังนะคะ ตอนนี้ยังไงซะคุณก็ยังได้ไพ่คนโสดสนิทไปก่อนนะ ขอให้คุณสนุกกับการใช้ชีวิตสนุกกับการเป็นโสดไป ส่วนในเรื่องของฝั่งเขา เขาขอไปจัดการของเขาเอง เขาไม่ได้ขอให้คุณต้องไปช่วยในการที่จะเคลียร์ปัญหาส่วนตัวของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ คือเขาจะต้องการที่มีระยะห่างจากคุณเพื่อไปเคลียร์ตรงนั้นของเขาด้วยตัวของเขาคนเดียว คุณมีหน้าที่แค่ บอกเขาว่าคุณจะรอ ถ้าคุณอยากจะรอนะ ก็คือจะรอไหม แต่ระหว่างนี้นะคะ เราอาจจะต้องห่างไปก่อนนะ มันจะเป็นทรงนี้ค่ะ ซึ่งถามว่าโอกาสที่ การรอนี้มันจะเป็นการรอเก้อไหม อันที่จริงมันขึ้นอยู่กับพื้นดวงแต่ละคนด้วยนะคะ ว่าคนนี้มันใช่คู่แท้ของคุณหรือเปล่านะ แต่ถ้ามาจากทรงไพ่ตรงนี้มองว่าเขาก็พยายามอย่างหนักอะที่จะพยายามที่จะกลับมาหาคุณให้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรนี่คือไพ่ของนักสู้ ดังนั้นคุณอาจจะลองให้โอกาสเขาดูเผื่อว่าเขาจะทำได้ แต่อย่าไปรีบร้อนนะ มันคงยังไม่ได้ในเร็วๆนี้นะคะ ก็รอไปก่อน ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ เขาอาจจะเดินจากคุณไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะหน่วงเหลือเกิน ได้ไพ่แฮงแมน เขาอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะทรมาน เป็นการที่เขามาเป็นแฮงแมนอย่างเงี้ย คือคนห้อยหัวเนี่ย เขาก็มีความฝันความหวังนะว่าต่อไปมันจะดีได้ แต่แฮงแมนมันคือการที่จะต้องยอมเสียสละอะไรไปก่อน เพื่อให้ได้สิ่งที่ฝันสิ่งที่หวัง ตอนนี้มันยังไม่ได้นะคะ เขาอาจจะมีพันธะภาระอะไรอย่างแรกเลยที่เห็นหนึ่งก็คือเรื่องของหน้าที่การงาน พันธะภาระผูกพันในชีวิตของเขาที่มาผูกมัดพันตัวไว้ หรือบางคนอาจไม่ใช่การงานแต่เป็นเรื่องของภาระ บางคนต้องดูแลพ่อแม่ บางคนจะต้องทำตามที่พ่อแม่ขอร้อง หรืออะไรก็แล้วแต่เลยที่เป็นพันธะภาระแล้วไพ่ราชาถือไม้เท้าเป็นไพ่ของคนที่รักหน้าที่มากกว่าหัวใจนะคะ ดังนั้นเขาจะต้องไปทำหน้าที่ของเขาก่อน แต่เขาก็จะให้คำมั่นสัญญาของกับคุณ เพราะหน้าไพ่เขาความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือไพ่ที่สวยมาก เป็นไพ่6ถ้วย เป็นไพ่ของความรักความเอื้อเอ็นดู ความรู้สึก อบอุ่นใจเวลาที่นึกถึงคุณ รู้สึกว่ามันมีความ มั่นอกมั่นใจอยู่ลึกๆว่ามีคุณอยู่แล้วมันทำให้เขามีพลังในการที่จะต่อสู้ ดังนั้นเขาจึงมาขอนะคะเพื่อที่จะให้คุณรอ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีภาพของความหวังเกิดขึ้นนะ เป็นไพ่ใบนี้นะคะ แล้วตัวตนของคุณแน่นอนคุณก็ไม่ค่อยพอใจหรอก คุณได้ไพ่4ถ้วย ซึ่งเป็นไพ่ของคนที่โอเคอะก็คือเข้าใจว่าเขามาขอให้รอเข้าใจสถานการณ์ แต่ไม่ชอบอะสถานการณ์อย่างเงี้ยไม่ชอบเลยนะคะ ซึ่งก็เข้าใจคุณได้แหละนะ แต่ก็ดูแล้วก็ดูว่าคุณจะรอเหมือนกัน เพราะมีไพ่เด็กถือไม้เท้าก็คือเป็นไพ่ของการริเริ่มมาเริ่มต้นกันใหม่อะไรที่มันเคยผิดพลาดกันไปอะไรที่มันยังไม่สามารถที่จะลงตัวลงเอยกันได้ คุณก็ให้โอกาสนะคะ นี่คือไพ่ของการให้โอกาส ดังนั้นดูทรงแล้วก็คือคุณน่าจะรอ และเขาก็ให้คำมั่นสัญญาที่ค่อนข้างจะอ่อนหวานกับคุณเลยนะคะ คือพูดดี พูดให้ความมั่นใจกับเรา แต่ถามว่าลึกๆแล้วเรานอยไหม ลึกๆแล้วก็นอยมาก เพราะมันเหมือนเป็นความรู้สึกแบบ5เหรียญ 5เหรียญก็คือเรามีเขาอยู่แต่เราเอาเขามาเป็นเจ้าของไม่ได้ เรารู้ว่าเรารักกัน แต่เราเป็นเจ้าของซึ่งกันและกันไม่ได้ ยังต้องรักกันในใจแบบนี้ไปก่อนด้วยพันธะภาระหน้าที่ของเขา หรืออาจจะเป็นเหตุผลอะไรที่เป็นปัญหาเดิมๆ เพราะว่าไพ่9ไม้เท้าขึ้นมาเป็นไพ่ของการมีปัญหาเดิมๆที่ยังเคลียร์กันไม่ได้ ปัญหาเหล่านี้ยังอยู่ ไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นอะไรเลยนะคะ แล้วแต่คนแล้วแต่คู่ แต่มันทำให้มันไปต่อยังไม่ได้ ดังนั้นนะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะห่างเหินกันไปก่อน เขาอาจจะเดินจากไปก่อน พร้อมกับคำมั่นสัญญาว่าจะกลับมา ไพ่สรุปเป็นไพ่ที่สวยว่าวันหนึ่งเขาจะต้องกลับมา เพราะว่าได้ไพ่ The Empress ซึ่งเป็นไพ่ของความรักที่สมบูรณ์แบบ แต่ Empress คือความรักที่ต้องรอคอยเนิ่นนาน และต้องใช้ความอดทน และ Empress เป็นไพ่ของผู้ให้ ดังนั้นถ้าคุณต้องการจะไปต่อกับคนนี้ คุณต้องเป็นผู้ให้ คุณต้องยอมรับให้ได้ว่าเขามีพันธะภาระหน้าที่ที่เขาจะต้องไปจัดการก่อน แล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมา ซึ่งเมื่อไหร่ก็คงจะแล้วแต่ดวงของคุณด้วยนะคะ ว่าดวงคุณมันความรักมันเสียแค่ไหน ถ้ามันเสียไม่เยอะก็คงรอไม่นาน แต่ถ้ามันเสียเยอะก็อาจจะนานหน่อย แต่มันยังดูมีความหวังว่ายังไงเขาก็ต้องกลับมานะคะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ตรงนี้สถานการณ์มองดูว่าไพ่ใบแรกของคุณคือไพ่ของคนสองจิตสองใจ กำลังอยู่ในภาวะตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือว่าพอแล้วดี อันเนี้ยมันเป็นคู่กันแล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือว่าแต่งงานกันนะคะ แต่คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าจะเลิกนะคะ จะเลิกดีไหม ยังลังเลลังเลแต่ไอภาวะอย่างเงี้ยมันยังตัดสินใจไม่ได้นะ โลเลไปโลเลมานะคะ แต่ว่าเขา นะคะจะไม่ได้ยอมให้คุณไปง่ายๆนะเขาค่อนข้างที่จะยื้อคุณไว้อยู่เหมือนกันแต่พอยื้อแล้วพอว่าจะทำให้มันดีได้ไหมก็ทำไม่ได้อีกเขาก็อยู่ในสถานการณ์ที่อย่างแรกเลยคือยื้อนะคะเป็นไพ่อัศวินถือดาบก็คือพุ่งมาพุ่งทะยานเข้ามาไม่ยอมให้เราไปได้ง่ายๆแต่ว่าก็มีไพ่ของความสับสนมีไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้งแง่งอนแล้วก็ตกลงกันไม่ได้ด้วยไพ่ห้าไม้เท้าก็คือถ้าคุณก็อาจจะออกแนวถ้าไม่ไปฉันอยู่ตรงนี้แต่เธอต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตรงนั้นหรือเธอต้องแก้ปัญหาตรงนั้นเขาก็ยังแก้ไม่ได้นะคะเขาก็อยู่ในจุดที่ตอนนี้เขายังทำอะไรไม่ได้เขาได้ไพ่เดทนั่นก็ขอโทษค่ะเขาได้ไพ่10ดาบนั่นก็แปลว่าตอนนี้เขาอยู่ในจุดที่เหมือนคนที่ต้องรอคอย ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นเองเขาเหมือนตายแล้วอ่ะเขาทำอะไรไม่ได้รอโชคชะตาอยู่กำลังรอโชคชะตารอเวรกรรมอะไรบางอย่างอยู่เพื่อที่ให้มันผ่านช่วงเวลายากลำบากตรงนี้ไปอย่างเดียวที่เขาทำได้คือมาขอให้คุณรอภาพไพ่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณยังเป็นไพ่ความรักนะคะราชาถือถ้วยเป็นไพ่ที่สวยอันที่จริงภาพไพ่ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาก็เป็นไพ่ดีเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าซึ่งเป็นไพ่ของคนที่มีแรงปรารถนาค่อนข้างที่จะสูงมากกับเขาก็คือยังมีความรักยังมี passion ต่อเขาอยู่เยอะคือคนสองคนนี้ยังมี passion ต่อกันคือคุณและเขาอะ <laughs> ยังมี passion ต่อกันมากยังต้องการกันและกันอยู่แต่สถานการณ์รอบข้างไม่เอื้ออำนวยเลยอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นไพ่10ดาบคือจำเป็นจะต้องอาจจะแยกกันอยู่ไปก่อนห่างกันไปก่อนเลิกกันไปก่อนในช่วงแบบนี้แต่มันดูและมันเลิกไม่สนิทหรอกนะคะมันมีภาวะของการรอคอยซึ่งกันและกันอยู่คือไพ่7เหรียญเป็นไพ่ของคนที่มันทำอะไรร่วมกันมา ยาวนานมันมีประวัติศาสตร์ร่วมกันมันมี memories มีความสัมพันธ์ที่มันลืมกันยากทำให้ยังมีความหวังที่จะรอคอยว่าเดี๋ยวมันน่าจะดีขึ้นแต่คงยังไม่ใช่ในเร็วๆนี้อย่างไรก็ตามไพ่สรุปสวยมากเป็นไพ่2ถ้วยเป็นไพ่ที่บอกว่ามันยังมีหวังนะคะมันยังมีโอกาสนะตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาของคุณเป็นช่วงเวลาที่ฝนมันพรำคุณก็จำเป็นที่จะต้องไปหลบฝนก่อนมันยังไม่สามารถจะเดินจูงมือกันไปไหนต่อไหนได้นะคะไปหลบฝนไป คิดสละตะว่าเราจะทำอย่างไรที่จะแก้ไขปัญหาความรักเมื่อวันไหนที่ฝนจางเดี๋ยวมันจะได้กลับมาใหม่แล้วคุณจะเห็นว่ามันคุ้มค่าที่เฝ้ารอเป็นเพลงกันไปเลยนะคะเพราะว่าไพ่มันมาทรงแบบนี้มันเริ่มมาด้วยแบบลังเลเริ่มมาด้วยไพ่จบเอ้าแต่มันดันมาจบด้วยไพ่สวยเป็นไพ่ความรักลึกซึ้งอันนี้เป็นไพ่2ถ้วยคือไพ่ความรักที่ดีที่สุด ใบหนึ่งเลยเกี่ยวกับความรักในสำรับของไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีนะคะดังนั้นความรักครั้งนี้ยังมีความหวังแต่ช่วงนี้อดทนเฝ้ารอให้ฝนพรำนั้นมันจางไปก่อนค่ะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวราศีพิจิกค่ะขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ